بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขนะครับความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดประสบแด่พี่น้องนะครับทุกท่านที่ เข้ามารับฟังนะครับวิทยุเสียงอิสลามนะครับจากทุกๆช่องทางนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับได้กลับมารับฟังนะครับมา เรียนรู้นะครับในเรื่องราวของศาสนาผ่านทางวิทยุเสียงอิสลามนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ ซึ่งสิ่งที่เราเองนะครับได้เรียนรู้กันมานั่นก็คือการอธิบายหนังสือของท่านเชคซอลาห์ฟาวซานนะครับฮาฟิซะฮุลลอฮ์นะครับที่ชื่อว่าหนังสืออิทฮาฟุนกิรอมและเป็นหนังสือหะดีษนะที่ท่านได้พูดหรือว่าหยิบยกนะครับมาจากหนังสืออีกเล่มหนึ่งคือบุลูกุลมารอมนั่นเองนะครับซึ่งหะดีษเหล่านี้ที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับก็เป็นหะดีษที่รวมไปด้วยกับลักษณะนะครับ หรือว่ามารยาทต่างๆนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดได้บอกไว้หรือว่าได้ปฏิบัติไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งบทเรียนที่เราได้เรียนกันไว้นะครับในครั้งที่ผ่านมานั่นคือชื่อบทที่มีชื่อว่าอัซซุลมุซุลุมาตุยอมิลกิยามะห์นะครับก็คือ การอาธรรมเนี่ยนะครับคือความมืดมนในวันกิยามะห์นะครับการอาธรรมเนี่ยนะครับคือความมืดมนในวันกิยามะห์นะครับซึ่งหะดีษบทนี้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้เนี่ยเป็นหะดีษที่ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเนี่ยได้กล่าวว่าท่านนบีได้กล่าวว่าอัซซุลมุซุลุมาตุนยอมัลกิยามะห์การอาธรรมนะครับหรือว่าความอาธรรมเนี่ยคือความมืดมนทั้งหลายในวันกิยามะห์นั่นเองนะครับ ซึ่งเชคซอลาห์ฟาวซานได้อธิบายไปนะครับว่าการอาธรรมเนี่ยนะครับในรูปแบบนะหรือว่าในหลักการของอิสลามเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น3ประเภทหลักๆซึ่งการอาธรรมใน2ประเภทแรกเนี่ยนะครับที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วนั่นคือการอาธรรมต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรียกว่าอัชชิรกนะครับการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่านำสิ่งใดมาเทียบเคียงกับพระองค์เนี่ย นะครับในสิ่งที่มันเหมาะสมสำหรับพระองค์เพียงผู้เดียวเนี่ยนั่นคือถือว่าเป็นการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์หรือว่าอัชชิรกนั่นเองซึ่งอัชชิรกูเนี่ยนะครับอัลเลาะห์ได้กล่าวในอัลกุรอานว่าอินนัชชิรกะลาซุลมุลอาซีมนะครับแท้จริงการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์เนี่ยถือว่าเป็นการอาธรรมที่ใหญ่หลวงที่สุดนั่นเองนะครับฉะนั้นการอาธรรมต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือว่า เป็นการอาธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นคือการตั้งภาคีต่อพระองค์นั่นเองนะครับส่วนการอาธรรมในประเภทที่2นั่นคือการอาธรรมต่อ เพื่อนมนุษย์นั่นเองนั่นคือการที่เราเองไปกดขี่ข่มเหงนะครับหรือว่าการที่เราเองไปยึดสิทธิของผู้อื่นโดยที่สิทธิเหล่านั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นสิทธิที่เราเองจะสามารถ ยึดครองได้นั่นเองนะครับซึ่งไม่ว่าเราเองเนี่ยจะไปอาธรรมเขาด้วยวิธีใดไม่ว่าจะด้วยคำพูดด้วยการกระทำนะครับ หรือว่าเราเองไปละเมิดในด้านใดก็ตามจากพี่น้องของเราบนหน้าดุนยานี้ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือว่าไม่ใช่มุสลิมเนี่ยนะครับถือว่าเป็นอีกการกระทำหนึ่งที่ไม่เพียงพอเพียงแค่การเตาบะห์หรือว่าการขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราจะต้องไปขออภัยต่อพี่น้องเหล่านั้นนะครับที่เราได้ไปอาธรรมต่อเขานั่นเองนะครับฉะนั้นนี่คือการอาธรรมใน2ประเภทแรกนะครับที่ท่านเชคซอลาฟอซานได้อธิบายไว้นะครับมาสู่ประเภทที่3เนี่ยนะครับเชคได้กล่าวว่าซุลมุลอับดีลินัฟซิฮีการอาธรรมในประเภทที่3เนี่ยนะครับที่จะเป็นการอาธรรมหนึ่ง ที่จะก่อให้เกิดความมืดมนในวันกิยามะห์นั่นคือการอาธรรม ของบ่าวต่อตัวเขาเองนะครับการกระทำของคนคนหนึ่งเนี่ยต่อตัวเขาเองนะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในซูเราะห์ฟาติรอายะห์ที่32ว่าฟะมินฮุมมันซอลิมุนลินัฟซินะครับและจากพวกเขาเนี่ยก็มีบุคคลที่อาธรรมต่อตัวเขาเองนะครับ และอีกอายะห์หนึ่งอัลลอฮฺได้กล่าวไว้ในซูเราะห์เตาบะห์ว่าฟะลาตัซลิมูฟีฮินนะอันฟุซะกุมนะครับและดังนั้นสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยอย่าได้อาธรรมต่อตัวของสู่เจ้าเองนะฉะนั้นจาก2อายะห์ตรงนี้เนี่ยนะครับจึงทำให้เราเองได้รับทราบนะพี่น้องว่าหนึ่งในรูปแบบที่เรียกว่าการอาธรรมเนี่ยนั่นคือการที่เราอาธรรมต่อตัวของเราเองซึ่งที่เราอาธรรมต่อตัวของเราเองเนี่ยนะครับเชคซอลาฟอซานได้บอกว่าซาลิกะบิซซุนูบิวัลมะอาซี การอาธรรมต่อตัวของเราเองตรงนี้เนี่ยหมายถึงการที่เราฝ่าฝืนนะหรือว่าการที่เราได้กระทำในความผิดที่เป็นสิ่งที่ละเมิดต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะ เพราะท่านบอกว่าลิอันนัลวาญิบะอันนัลอินซานะยุกริมุนัฟซะฮูบิตตออะห์วะยัรฟะอุฮาอานิลมะอาซี เพราะว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจำเป็นที่มนุษย์เราเนี่ยนะครับจะต้องให้เกียรติ ต่อตัวเขาเอง ซึ่งการให้เกียรติต่อตัวเขาเองเนี่ยนั่นคือการที่เขาจะต้องเชื่อฟังต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ยกตัวเองเนี่ยนะครับให้ออกห่างให้พ้นมาจากความผิดหรือว่าการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองฉะนั้นจึงหมายความว่าใครก็ตามที่เขาปล่อยให้ตัวเองไปสู่การละเมิดต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าปล่อยให้ตัวเองไปสู่การทำผิดเนี่ย นั่นคือถือว่าเขาเองกำลังโยนตัวเองไปสู่ความเลวร้ายนะเมื่อตัวของเขาเองเนี่ยโยนตัวเองไปสู่ความเลวร้ายก็เปรียบเสมือนว่าตัวเขาเองได้อาธรรมต่อตัวเขาเองนั่นเองนะครับ และท่านได้กล่าวว่าวะยูอัรริดูฮาลิตออาติลลาฮ์วะมัฆฟิเราะติฮิวะญันนะติฮินะ และ มนุษย์เราเนี่ยนะครับนอกจากว่าจะต้องให้เกียรติต่อตัวเขาเองในการที่จะต้องดึงตัวเองออกมาจากความผิดแล้วเนี่ย ก็จะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับเข้าใกล้นะต่อการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อการอภัยของพระองค์และต่อสวนสวรรค์ของพระองค์นั่นเอง ฉะนั้นมนุษย์เราไม่ได้เพียงแต่การที่เราจะละทิ้งในความผิดเท่านั้นแต่เราจะต้องเป็นบุคคลหนึ่งที่ไม่อาธรรมต่อตัวเราด้วยการที่เราจะต้องเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์พยายามเข้าใกล้ในหลักการของพระองค์ นะหรือว่าพยายามที่จะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพยายามที่จะเป็นบุคคลหนึ่งที่นำพาตัวเองเนี่ยไปสู่สวนสวรรค์ ถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยแน่นอนก็ถือว่าเราเองรอดพ้นจากการที่อาธรรมต่อตัวเราเองนั่นเองนะ และท่านได้กล่าวต่อฟะอิดาอาซาอิลัยฮาวะตะรกะฮาวัลมะอาซี วัชชะฮาวาตอัลมุฮัรวะมะวะอะตอฮามาตัชตะฮีฟะกัดซอละมะฮา ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่เขาทำความผิด ใครก็ตามที่เขาทำความผิด อาซาอิลัยฮาวะตะรกะฮาวัลมะอาซีวัชชะฮาวาตอัลมุฮัรวะมะเนี่ย ใครก็ตามที่เขาทำความผิดและเขาก็ปล่อยให้ตัวเขาเนี่ยตกไปอยู่ในการฝ่าฝืน ตกไปอยู่การทำตามอารมณ์ที่มันเป็นอารมณ์ใฝ่ต่ำต่างๆเนี่ยนะวะตอฮามาตัชตะฮีฟะกัดซอละมะฮาหรือว่าเขาเนี่ยได้ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยดำเนินไปตามความต้องการความละโมบโลภมากของอารมณ์ตัวเองเนี่ยแน่นอนก็ถือว่าเขาได้เป็นบุคคลที่อาธรรมต่อตัวเขาเอง วะวะฎออาฮาฟีฆอยริเมาดิอิฮา และก็ถือว่าเขาเองได้วางตัวเขาเนี่ยไว้ในที่ที่มันไม่ได้เหมาะสมที่จะวางไว้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเราทุกคนมาเนี่ยนะพระองค์เองนี่มีเป้าหมายบอกกับเราอย่างชัดเจนว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เราอยู่บนดุนยานี้ ด้วยการประสบความสำเร็จอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องและไปประสบความสำเร็จในอาคิเราะห์ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺวางไว้สำหรับบุคคลที่จะได้รับชัยชนะ และรับความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์แต่ถ้าใครก็ตามวางตัวเอง นะครับไว้ในดุนยานี้ในรูปแบบในหนทางที่ไม่ถูกต้องแน่นอนก็ถือว่าเขาเป็นบุคคลที่อาธรรมต่อตัวเขาเองและแน่นอนจุดจบในอาคิเราะห์แน่นอนเขาก็จะถูกวางไว้ในที่ที่มันไม่ได้ เหมาะสมสำหรับตัวเขานั่นคือไฟนรกนั่นเองนะวัดอียาซุบิลละห์นะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับท่านได้กล่าวว่า วะจาอันนะฮยุวัซซัมมุอันดุลมินนัฟซิฟิลกุรอานบิกัสเราะห์ และมีเชคได้บอกว่าและมีคำสั่งห้ามหรือว่าคำตำหนิ ที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยต่อคนที่อาธรรมต่อตัวเองเนี่ยในอัลกุรอานเนี่ยมากมายนะวะซาลิกะบิซซุนูบิวัลมะอาซีอัลลตีบัยนะกะวะบัยนัลลอฮ์ดังกล่าวนั้นเนี่ยคือการที่คนคนหนึ่งทำความผิดหรือว่าฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยระหว่างตัวเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เกี่ยวกับ มนุษย์หรือว่าสิ่งถูกสร้างอื่นใดแต่เป็นความผิดระหว่างตัวเขากับอัลลอฮ์เนี่ย ฟะอะลัยกะอันตุฏอฮิรนัฟซักเชคว่าดังนั้นเมื่อใครก็ตามที่ทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยจำเป็นที่เขาจะต้องขจัด หรือว่าทำความสะอาดตัวของเขาเอง ซึ่งอัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานว่ากอดอัฟละฮะมันซักกาฮา แน่นอน คนที่จะได้รับชัยชนะเนี่ยคือมันซักกาคือคนที่เขาขัดเกลาตัวของเขาเองนะครับ เชคได้อธิบายว่าขัดเกลาตัวเองเนี่ยหมายถึงเตาะฮารอฮามินัซซุนูบิวัลมาอาซีคือการทำให้ตัวของเขาเนี่ย สะอาดนะไม่ได้สะอาดจากนายิสหรือว่าสิ่งสกปรกภายนอกแต่มันคือการทำให้ตัวเขาสะอาดจากความผิด หรือว่าการฝ่าฝืนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองฉะนั้นเมื่อใครก็ตามที่ทำความผิดเนี่ยแน่นอนมนุษย์ทุกคนสามารถที่จะก่อความผิดขึ้นมาได้แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาทำความผิดแล้วเนี่ยเขาจะต้องทำความสะอาดตัวเองชำระร่างกายตัวเองด้วยกับการที่เขา อิสติฆฟาร์ด้วยกับการที่เขาเตาบะห์นะครับกับเนื้อกับตัวด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าจะไม่หวนกลับไปสู่ความผิดเหล่านั้นอีกนั่นเองนี่แหละคือการทำความสะอาดอย่างแท้จริงและแน่นอนใครก็ตามที่ขัดเกลาเช่นนี้เนี่ยอัลลอฮ์ได้กล่าวว่ากอดอัฟละฮะแน่นอนเขาจะได้รับชัยชนะนะครับและพระองค์ได้กล่าวต่อในอายะต่อมาว่ากอดคอบะมันดัสซาฮา และแน่นอนนะครับจะได้รับความขาดทุนได้รับความล้มเหลวอย่างแน่นอนมันดัสซาฮาคนที่เขาเองเนี่ยไม่ขัดเกลาตัวเองคือหมกมุ่นอยู่กับความผิดเหล่านั้นทำผิดแล้วก็ยังหมกมุ่นนะครับยังอยู่กับเรื่องราวในความผิดเหล่านั้นไม่คิดที่จะปรับปรุงหรือว่าทำความสะอาดตัวเองชำระหัวใจตัวเองให้หลุดพ้นจากความผิดเหล่านั้นไม่เตาบะห์ตัวนั่นเอง ฉะนั้นก็เดอะข้อแบบคนในประเภทนี้ก็จะได้รับความล้มเหลวความขาดทุนนั่นเองนะ และท่านเชคก็ได้สรุปนะครับจากทั้ง3ประเภทที่ได้กล่าวมานะครับว่าทั้ง3ประเภทนั้นคือการอาธรรมไม่ว่าจะเป็นการอาธรรมต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือชิริกนะครับหรือว่าเป็นการอาธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ ที่เรียกว่าฮักกุลอาดัมหรือว่าเป็นการอาธรรมต่อตัวเองคือการฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามะซียะห์ต่างๆ เชคบอกทั้ง3ประเภทนี้เนี่ยมันคือซุลุมาตุยอมุลกิยามะห์อย่างที่นบีได้บอกมันจะเป็นความมืดมนนะต่างๆในวันกิยามะห์นั่นเองนะท่านบอกว่าซุลมุลอัลอาววัลซุลมุชชิรก ดังนั้นเนี่ยการอาธรรมในประเภทแรกที่เรียกว่าการอาธรรมที่เป็นการ ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ฮาซาลายักฟิรุฮุลลอฮุอิลลาบิตเตาบะห์ การอาธรรมประเภทนี้เนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่อภัยให้กับคนที่กระทำมัน นอกเสียจากว่าเขาจะเตาบะห์ตัวกับเนื้อกับตัวเสียก่อนฉะนั้นใครก็ตามที่จบชีวิตในสภาพที่ยังมีชีริกอยู่ในหัวใจอยู่ในการปฏิบัติอยู่เนี่ยนะครับแน่นอน เขาเองจะไม่ได้รับการอภัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะแต่เขาเองถ้าอยากได้รับความปลอดภัยจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองละทิ้งในสิ่งเหล่านั้นก่อนที่จะหมดลมหายใจหรือว่าจากดุนยานี้ไปนั่นเอง และท่านได้กล่าวต่อว่าวันนะอุสซานีและการอาธรรมในประเภทที่สองเนี่ยลายักฟิรุฮุลลอฮุอิลลาอิซาอาฟาอัศฮาบุฮู การอาธรรมในประเภทที่สองคือการอาธรรมต่อเพื่อนมนุษย์เนี่ยนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะไม่อภัยให้กับเขาเช่นกันนอกเสียจากว่าเจ้าของของสิทธินั้นเนี่ยที่เขาไปละเมิดไปอาธรรมมาเนี่ยจะให้อภัยกับเขาเสียก่อน ฉะนั้นถ้าเราไปอาธรรมต่อใครไปหมิ่นเกียรติเหยียดหยามดูถูกใครหรือว่าไปตบตีทำร้ายใครก็ตาม หรือว่าไปยึดครองสิทธิของใครมาก็ตามที่ไม่สมควรที่เราจะไปยึดมาเนี่ยแน่นอน อัลลอฮ์จะไม่ให้อภัยกับคนเหล่านี้นอกเสียจากว่าเจ้าของของสิทธินั้นจะกลับมาให้อภัยเขาเสียก่อนนั่นเอง อิซาตะซามะอัศฮาบูนะเมื่อเจ้าของของมันเนี่ยนะให้อภัยกับเขาเสียก่อนวะอัมมัซซุลอัสซาลิซส่วนการกระทำในประเภทที่3คือการกระทำต่อตัวเองเนี่ยฟะฮุวะตะฮตัลมะชีอะห์มันอยู่ภายใต้การประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะซุลมุลอับดิลินัฟซิฮิตะฮตะมะชีอะติลลาอินชาอัลลอฮ์กอฟรละฮูวะอินชาอัซซะบะฮู คือการกระทำต่อตัวเองเนี่ยนะครับท่านเชคเนี่ยบอกว่า อยู่ภายใต้การประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากว่าอัลลอฮ์ทรงประสงค์เนี่ยพระองค์ก็จะอภัยให้กับเขาและหากว่าพระองค์นะครับประสงค์พระองค์ก็จะลงโทษต่อเขานั่นเองวะอาลากุลลิฮานฟัซซุลมุชนีอุน เชคบอกว่าดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใดก็ตามการกระทำทั้งหลายเนี่ยถือว่าเป็น เรื่องที่เชนีเป็นเรื่องอันตรายเป็นเรื่องที่ร้ายแรงวะลิฮาซากอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นท่านนบีเนี่ยจึงได้กล่าวกับเราไว้ในหะดีษบทนี้ว่าอย่างไรล่ะ อัซซุลมุ การอาธรรมเนี่ยนะครับซึ่งท่านนบีไม่ได้เจาะจงว่าอาธรรมประเภทไหน ซุลุมาตุนยามุลกิยามะ นะครับซุลุมาตุนยามุลกิยามะมันคือความมืดมนทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์นั่นเองนะครับ เช่นที่ปิดท้ายในการอธิบายหะดีษบทนี้ว่ายอมัลกิยามะห์อะห์ลุลอีมานยะกูนูนะฟินนูรนะครับในวันกิยามะห์เนี่ยนะครับคนที่มีอีมานเนี่ยนะครับบรรดามุมินเนี่ยนะพวกเขาเองเนี่ยจะอยู่ในรัศมีนะครับอยู่ในรัศมีฟินนูรอยู่ในรัศมีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ กอลัลลอฮุตะอาลานะครับซึ่งอัลลอฮฺกล่าวในซูเราะห์ฮะดีษอายะห์ที่12ว่ายอมะตะรัลมุมินีนวัลมุมินาตยัสอานูรุฮุมบัยนะอัยดีฮิมนะครับ ในวันนั้นเนี่ยคือวันกิยามะห์เนี่ยบรรดามุมินเนี่ยนะครับ เจ้าเนี่ยจะได้เห็นบรรดามุมินทั้งที่เป็นผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยนะครับยัสอานูรุฮุมนะครับพวกเขาจะมีแสงสว่างของพวกเขาเนี่ยมีนูรเนี่ยนะครับอยู่เบื้องหน้าพวกเขานะครับ อยู่เบื้องหน้าพวกเขานะเพื่อที่จะเป็นแสงที่จะนำทางพวกเขาเนี่ยไปสู่นะครับหนทางนะครับที่ได้รับความสำเร็จในวันกิยามะห์นั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยแหละนะพี่น้องนี่คือสิ่งที่ เราเองเนี่ยนะครับจะได้รับการยืนยันจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับผู้ที่สร้างทั้งดุนยาและผู้ที่สร้างอาคิเราะห์ซึ่งอาคิเราะห์เนี่ยยังไม่มีใครที่เคยที่จะไปรับรู้อย่างแท้จริงแต่เราบอกกับเราให้รับรู้ว่า คนที่เขาเป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริงนะครับเขาเองจะได้รับรัศมีในวันกิยามะห์แต่ส่วนใครก็ตามที่อธรรมนะครับก็จะเกิดความมืดมนมืดมิดต่อเขาในวันกิยามะห์นั่นเองนะครับ เช่นจึงกล่าวต่อว่าอัมมาอะห์ลุนนิฟากฟะอินนะฮุมยะกูนูฟีซุลุมาต นะส่วนคนที่เป็นอะห์ลุนนิฟากคนที่กลับกองนะไม่ว่าจะเป็นการกลับกองในเรื่องของหลักความเชื่อหรือว่ากลับกองในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยแน่นอนพวกเขาจะอยู่ในความมืดมนในวันกิยามะห์ ซึ่งอัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานในซูเราะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในอัลกุรอานนะครับว่าเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับพระองค์ได้กล่าวว่านะครับ ยะมะยะกูลุลมุนาฟิกูนวัลมุนาฟิกอตนะครับวันนั้นเนี่ยนะครับบรรดามุนาฟิกทั้งที่เป็นผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยนะบรรดาผู้ที่หน้าไหว้หลังหลอกกับกองเนี่ยนะครับพวกเขาจะกล่าวกันว่าลิลลซีนาอามานูกล่าวกับบรรดาผู้ศรัทธาอุนซุรูนานักตะบิสมินนูริกุมนะพวกท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับบรรดาผู้กับกองเนี่ยจะกล่าวกับผู้ศรัทธาว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยโอ้พวกท่านทั้งหลายเอ๋ยจงหันมามองพวกเราหน่อยนะจงหันมามองพวกเราหน่อยนะเพื่อที่เราเองเนี่ยจะได้ใช้แสงสว่างของพวกท่านเนี่ยนำทางด้วยนะแน่นอนนะครับอย่างที่เราได้รับฟังไปอายะก่อนหน้านี้เนี่ยว่าอัลลอฮ์บอกว่าคนที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องอยู่บนอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์เบื้องหน้าพวกเขาจะมีนูรมีแสงสว่างนำทางฉะนั้นเนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกว่าคนที่เป็นมุนาฟิกเนี่ยนะผู้ที่กับของหน้าไหว้หลังหลอกเนี่ยก็จะบอกกับผู้ศรัทธาในวันนั้นว่าให้หันมาหน่อย เพื่อที่จะให้ แสงสว่างที่มันส่องนำทางผู้ศรัทธาเนี่ยมันเป็นแสงสว่างที่เหลือพอสำหรับพวกเขาในการนำทางพวกเขาไปสู่หนทางที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ เช่นกล่าวว่าอุนซูรูนาเนี่ยที่พวกเขาบอกจงมองเราเถิดหันมามองเราด้วยยานีอุนซูรูนาวะลาตัซฮาบูอันนามินซุลมิลกุฟริวัชชิรกิวัลมะอาซี หันกลับมามองเราเถิดอย่าได้ไปจากพวกเราเลยนะอย่าได้ไปจากพวกเราจากการที่เป็นการอาธรรมต่อการปฏิเสธการตั้งภาคีหรือว่าการฝ่าฝืนเนี่ย ลายาเรานะตะฮตะอักดามิฮิมวะลายุซินูนนะเพราะว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยที่เป็นมุนาฟิกเนี่ยที่บอกให้บรรดาผู้ศรัทธาหันมาเนี่ยเพราะพวกเขาเนี่ยนะครับไม่เห็นว่าในเบื้องหน้าพวกเขาเนี่ยนะครับจะมีแสงสว่างใดๆที่จะนำทางพวกเขานั่นเองนะยุตอนะนูรอนฟีอาวลิลอัมซุมมะยัตฟะวันอียาซุบิลลาห์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยใช่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ให้แสงสว่างกับพวกเขาในตอนเริ่มต้นแล้วและพระองค์ก็ดับแสงนั้น ให้พวกเขาอยู่กับความมืดมนนั่นเองวันอียาซุบิลลาห์ครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุ้มครองเราเพราะแน่นอน เนี่ยการที่เราอยู่บนดุนยาเนี่ย เรานึกไม่ออกหรอกพี่น้องถึงสภาพในวันนั้นแต่เราเองเนี่ยรู้ว่าถ้าเราอยู่บนดุนยาอยู่ในที่มืดๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้เพราะเราก็กลัวว่าข้างหน้าจะมีอันตราย จะมีสิ่งใดที่มันจะทำให้เราล้มหรือว่า เขาเรียกว่าเกิดอันตรายใดๆได้บ้าง นั่นคือเรื่องดุนยาแต่เราเองยังสามารถที่จะหาหนทางทำให้นะครับมีแสงสว่างเกิดขึ้นมาได้แต่ในวันกิยามะห์ นะครับแน่นอนทุกอย่างนะครับอยู่ในการควบคุมอยู่ในความประสงค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหากว่าเราไม่ได้เป็นบุคคลที่ศรัทธาเนี่ยเราก็จะไม่มีแม้เพียงแค่แสงสว่างในวันนั้นซึ่งมันคือความยากลำบากอย่างแท้จริงนั่นเองฉะนั้นใครก็ตามที่มีการทำไม่ว่าจะประเภทใดก็ตามอยู่ในนี้เนี่ยแน่นอนให้เขาเองได้ละทิ้งจากสิ่งเหล่านั้นให้เขาได้หวนกลับไปสู่หนทางที่ถูกต้องให้เขาได้หวนกลับไปสู่ความเชื่อไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องเพราะถ้าเกิดไปถึงวันนั้นแล้วเนี่ย เขาจะอยู่ในความมืดมิดซึ่งไม่มีความมืดมิดใดจะน่ากลัวจะเป็นอันตรายสำหรับเขาได้เท่ากับความมืดมิดที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์ซึ่งเป็นสาเหตุมาจากอัซซุลมุคือการอาธรรมนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเชคจึง หยิบยกอีกอายะหนึ่งนะในซูเราะห์ฮะดีษอายะที่13นะอายะต่อมาเนี่ยซึ่งพระองค์ได้กล่าวว่ากีลารุจิอูวะรออะกุมนะครับกีลารุจิอูวะรออะกุมนะครับอัลลอฮ์บอกว่านะครับและพวกเขาเนี่ยนะฮะแล้วอัลลอฮ์และจะมีเสียงกล่าวพวกเขาว่าจงย้อนกลับไปข้างหลังนะฟันตามีซูฮานูรอนย้อนกลับไปหาแสงสว่างไปหานูร ฟาดูริบะบัยนะฮุมบิซุวาริลละฮูบาบุมบาตินุฮูฟีฮิรเราะห์มะ วะซอฮิรุฮูมินกิบะลิฮิลอาซาบนะครับ ซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับก็ได้เอากำแพงเนี่ยนะครับมาขวางกั้นนะครับมาขวางกั้นนะครับพวกเขาเนี่ยนะครับจากความเมตตาของพระองค์นะและหลังกำแพงนั้นเนี่ยนะครับก็จะมี การลงโทษนะครับอยู่เบื้องหน้านั่นเองอยู่ข้างหน้ามันนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ จะเกิดขึ้นนะครับกับบุคคลที่อาธรรมทั้ง3ประเภทในวันกิยามะห์ซึ่งก็จะแตกต่างระดับกันนะครับในวันกิยามะห์สำหรับความผิดแต่ละรูปแบบนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คือความอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ความมืดมนแต่มันคือการลงโทษที่มันรอคอยอยู่เบื้องหน้านั่นเองนะครับสุดท้ายเชคจึงกล่าวว่าฟัซซอละมะ ยะกูนูนะฟีฮาซีซุลุมาตินยามิลกิยามะห์ บรรดาบุคคลที่อาธรรมเนี่ยพวกเขาจะอยู่ในความมืดมนในวันกิยามะห์นั่นเองวะฮาซาฟีฮิตตะฮซีรุมินัซซุลมิ ดังนั้นหะดีษบทนี้เนี่ยจึงเป็นการเตือนให้ระวังจากการอาธรรมวะอันนัซซอลิมะยามุลกิยามะห์ยะกูนูฟีซุลุมาตินลายัสตะตีอุลมัชยุ วะยะกออูฟีลมะฮาลิกวัลอัคตอร และแน่นอน บรรดาผู้ที่อาธรรมเนี่ยในวันกิยามะห์ พวกเขาเนี่ยจะอยู่ในความมืดมนซึ่งที่จะไม่สามารถที่จะเดินไปได้ข้างหน้าและแน่นอนพวกเขาจะตกอยู่ในความพินาศตกอยู่ในความอันตรายนะครับซึ่งเป็นความพินาศและความอันตรายที่ไม่มีสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลงได้หรือว่าแก้ไขได้อีกแล้วในวันนั้นนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านเชคซอเลห์ ฟอซานเนี่ยนะครับได้อธิบายนะครับถึงหะดีษบทนี้ไว้นะที่นบีได้กล่าวว่านะครับอัซซุลมุการอาธรรมเนี่ยนะครับซุลุมาตุนยามิลกิยามะห์มันคือความมืดมนในวันกิยามะห์นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนอย่างที่ท่านเชคได้อธิบายไปมันคือความเลวร้ายนะครับมันคือความ รุนแรงนะที่แน่นอนเรื่องราวของดุนยาไม่สามารถที่จะเทียบได้อย่างแน่นอนนะครับฉะนั้น เราในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอให้เราได้สลัดละทิ้งสิ่งเหล่านี้นะครับและพยายามออกห่างจากสิ่งเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดพยายามเตือนกันนะโดยเฉพาะเรื่องราวของการชิริกนะการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นซุลมุลกะบีรเนี่ยนะครับซุลมุลอักบัรเนี่ยนะครับคือการอาธรรมที่ใหญ่หลวงที่สุดเนี่ยให้เราได้ออกห่างนะครับแล้วก็ให้เราได้เป็นบุคคลที่มีความเชื่อมั่นมีหลักศรัทธาและการปฏิบัติที่บริสุทธิ์และถูกต้องนะครับที่สุดนั่นเองเพื่อที่จะได้รับความปลอดภัยได้รับแสงสว่างในอาคิเราะห์นั่นเองนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะก็หวังว่าการที่เราได้พูดคุยผ่านหะดีษบทนี้เนี่ยจะเป็น สิ่งที่จะทำให้พี่น้องได้รับประโยชน์นะครับนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเรานะครับแล้วก็บอกต่อท่านอื่นๆนั่นเองนะครับวันนี้ก็ คงต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลิมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
จบไปแล้วเป็นอาจารย์
บุคอรี เหมฮีม
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน